สวัสดีครับมาพบกันนะครับกับคอลัมน์ที่เชื่อว่า หวยเด็ดเผ็ดกว่ากัลยา ไม่ใช่ครับผมนะครับเป็นเรื่องของลัคนาไหนจะมีโชคลาภ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็คือพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้แล้วนะครับใครจะมีโชคลาภอย่างไรนะครับทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของดาวจรนะครับในเรื่องของดาวจรที่เขามากระตุ้นแต่ละเรือนเนี่ยว่ามันเป็นอะไรทีเนี้ย อย่างที่ผมได้อธิบายกันไปแล้วนะครับในคลิปของเลขเด็ดเลขดังนะครับว่าจริงๆแล้วพรุ่งนี้วันที่ สิบหก มิถุนายนเนี่ยเราจะเห็นไหมครับว่าดาวจันทร์เนี่ยเขาจะเคลื่อนโคจรอยู่ในช่วงของเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า เขาจะเคลื่อนเข้าราศีมังกร นะครับแสดงว่าในตอนช่วง สี่โมงเย็นนะครับเขายังอยู่ที่ราศีธนูนะครับเขายังอยู่ที่ราศีธนูนะครับเพราะฉะนั้นในการที่เราจะทำนายว่าลัคนาราศีไหนจะมีโชคลาภเราต้องใช้รูปนี้นะครับเราต้องใช้รูปนี้นะครับก็คืออันนี้นะครับก็คือประมาณสักสี่โมงแล้วเนี่ยนะประมาณสักช่วงสี่โมงเนี่ยครับดาวจันทร์ยังอยู่ในเรือนของราศีธนูนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขาอยู่ในราศีธนูเขาก็ อะไรเอ่ยเขาก็ไปกระตุ้นตนุตัวตนของคนลัคนาราศีธนูถูกไหมไปกระตุ้นเรือนวินาศของคนราศีมังกรอ่านะครับลองดูนะครับว่าใครจะมีโชคลาภเนาะเราอธิบายความหมายสั้นๆให้คุณเข้าใจนะครับเพราะว่าหลายๆคนได้ดูคลิปนี้มาหลายรอบละมันกระตุ้นเรือนลาภะของคนลัคนาราศีกุมนะครับแล้วก็กระตุ้นเรือนกัมมะการกระทำของคนราศีมีนกระตุ้นเรือนสุภะความสุขความเจริญของคนราศีเมษกระตุ้นเรือนมรณะของคนลัคนาราศีพฤษภกระตุ้นเรือนปัตตนิของคนลัคนาราศีเมถุนและมากระตุ้นเรือนอลิอุปสรรคศัตรูของคนลัคนาราศีกรกฎมากระตุ้นเรือนปุตตะของคนลัคนาราศีสิงห์มากระตุ้นเรือนพันธุขวนขวายของคนลัคนาราศีกันและมากระตุ้นเรือนสะชะคนรอบข้างเพื่อนคนรอบข้างของคนลัคนาราศีตุลมากระตุ้นเรือนกระดุมพระการเงินของคนลัคนาราศีพิจิกนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเห็นเครื่องหมายถูกใช่ไหมครับว่าใครจะมีโชคลาภนะครับดูจากดาวจันทร์นะครับรอบแรกเราดูจากดาวจันทร์ว่าในช่วงเวลาพรุ่งนี้เนี่ยในช่วงเวลาพรุ่งนี้สี่โมงเนี่ยนะอ่าในช่วงเวลาพรุ่งนี้เนี่ยหรือว่าทั้งวันของพรุ่งนี้เลยก็ได้นะครับดาวจันทร์เนี่ยยังไม่ช่วงสักตอนเช้าจนถึงสี่โมงเนี่ยเขายังอยู่ในเรือนของธนูนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะกระตุ้นพวกนี้นะครับเราก็ไปตีความเรื่องต่างๆนานานะครับทีนี้พอเรามาดูว่าเอ๊ะแล้วกระตุ้นแบบนี้เนี่ยอย่างเช่นเมื่อกี้บอกว่ากระตุ้นเรือนตนุของคนลัคนาราศี ธนูถูกไหมครับกระตุ้นตนุตัวตนแล้วดาวดาวอื่นล่ะดาวอื่นเออดาวอื่นอ่ามีดาวอาทิตย์อยู่แสดงว่าดาวอาทิตย์เรื่องของการงานก็ถือว่าดีนะอ่าเราดูเรื่องหวยไปด้วยเราดูเรื่องของความหมายไปด้วยเนาะเขาไปกระตุ้นตนุใช่ไหมแต่เขาเล็งไปหาเล็งไปหาใครครับเขาเล็งไปหาดาวอาทิตย์ด้วยถูกไหมครับอ่าแสดงว่าเรื่องการงานของคุณก็จะดีใช่ไหมเป็นกระตุ้นเรือนเนี้ยใช่ไหมครับเรือนตนุเนาะตนุมีอะไรแต่ตรงข้ามเรามีเรือนการงานนี่ถูกไหมแล้วเรื่องการเงินล่ะช่วงนี้ของคนลัคนาราศีธนูเป็นยังไงอ่าศุกร์เป็นปุตตะเออก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับคนลัคนาราศีกุมล่ะถ้าลัคนาราศีกุมบอกว่าไปกระตุ้นเรือนลาภะโอ้โหอันนี้เด้งเลยเนาะแล้วมีเกตอยู่ด้วยเกตแปลว่าปุ๊บปั๊บทันทีทันใดอ่าใช่ปะโอ้โหเกตนี่เข้าวินไอ้กลุ่มนี่เข้าวินนะเนี่ยเนาะเข้าวินไม่ใช่เข้ารอบเนาะเออเข้าล่องเนาะประมาณนี้เนาะเออเพราะนั้น คนลัคนาราศีกุมเกตทับตัวเองด้วยแล้วศุกร์ก็ยังอยู่ตรงนี้ด้วยสหัชชะก็ถือว่าดาวการเงินคุณดีอยู่นะครับเพราะนั้นเราถามเรื่องโชคลาภใช่ไหมเราถามเรื่องโชคลาภคนลัคนาราศีธนูเองอาจจะมีดีในเรื่องของการงานพรุ่งนี้คนลัคนาราศีกุมอาจจะดีในเรื่องของปุ๊บปั๊บทันทีทันใดคนลัคนาราศีเมษล่ะเงินก็อยู่ที่ตัวคุณงานก็อยู่ที่คนรอบข้าง ตัวคุณลาภะคุณก็มีเกตอยู่เออใช่ป่ะใช่ป่ะถ้าเอาเมฆตั้งตรงนี้ตรงนี้มีลาภะนี่เป็นเรือนลาภะของคนลัคนาราศีเมษก็มีเกตอยู่เออก็น่าคิดนะใช่ป่ะแล้วคนลัคนาราศีเมถุนล่ะราศีเมถุนอาทิตย์ก็ทับคุณอยู่แล้วจันทร์ไปอยู่ในเรือนปัตตนิของคุณเกตไปอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยอยู่ในเรือนของสุภะ ศุกร์ไปอยู่ในเรือนของลาภะแปดไปอยู่ในลาภะเพราะฉะนั้นสี่ราศีสี่ลัคนานี้น่าจะเข้าวินนะอ่านะราศีอื่นเราไม่พูดถึงเนาะเพราะว่ามันดูแบบอาจจะแบบดูธรรมดาธรรมดานะครับดูธรรมดาธรรมดาประมาณนี้นะครับส่วนพวกที่แบบว่าอยู่ในเรือนแบบว่าดาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยลัคนาราศีมังกรเนี่ยจันทร์พรุ่งนี้โอ้โหตกวินาศ โอ้วินาศอะไรแล้วเล็งเข้าไปหาอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนอริอีกวินาศการงานแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยคนลัคนาราศีอะไรเอ่ยลัคนาราศีพฤษภพรุ่งนี้จันทร์ไปอยู่ในเรือนของมรณะมรณะโรคภัยไข้เจ็บเล็งกลับเข้ามาหาหนึ่งอ่าอาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับไมเกรน สายตาความดันอะไรประมาณนี้ได้ไหมแล้วมีแปดมีหกมีศูนย์อยู่ในเรือนของวินาศด้วยเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพฤษภช่วงนี้อาจจะป่วยก็ได้พรุ่งนี้อ่าคนลัคนาราศีกรกฎละคนลัคนาราศีกรกฎจันทร์อยู่ในเรือนของอริใช่ไหมอริแล้ววิ่งกลับเข้ามาหาใครมาที่อาทิตย์ที่อยู่ในเรือนวินาศเพิ่งย้ายมาเนาะก็เรื่องของการงานก็ต้องระวังในเรื่องของอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนาะแล้วเกตมาตกเรือนมรณะด้วยก็อาจจะมีอะไรที่แบบปุ๊บปั๊บมีเรื่องของการงานที่อยากทำให้คุณต้องวิ่งไปไกลๆเอออะไรประมาณนี้มีงานด่วนอะไรประมาณนี้ได้ไหมได้จนเราโอ๊ยมีงานด่วนเข้ามาเหรอโอ๊ยจะซื้อหวยโอ๊ยทำไงดีเออไม่ซื้อละซื้อไม่ทันอะไรประมาณนี้ได้ไหม ได้นะครับอ่ะราศีอื่นอ่ะไหนๆก็ราศีอื่นอ่ะอย่างเช่นคนลัคนาราศีอะไรเอ่ยเมื่อกี้ข้ามใครไป <laughs> ข้ามลัคนาราศีมีนไปอ่ะเดี๋ยวก็บอกโอ้ไม่ครบเลยหนูรอฟังอยู่แล้วก็ไม่พูดเนาะอ่ะลัคนาราศีมีน พรุ่งนี้ของคุณจันทร์กระตุ้นกระดุมอ่ากรรมะใช่ไหมการงานแหละทำงานทำงานเสร็จแล้ววิ่งเข้ามาหาอาทิตย์อาทิตย์อยู่ไหนอยู่ในเรื่องของพันธุอ่าเรื่องที่บ้านต้องจัดการเรื่องที่บ้านต้องจัดการเรื่องของงานที่ต้องรับผิดชอบอะไรประมาณนี้นะครับเรื่องโชคลาภล่ะเรื่องโชคลาภถือว่าอืมเจ็ดเป็นลาภะของคุณอยู่ก็มีลาภใหญ่ได้นะมีหกอยู่ในกระดุมพระก็แปดแต่ว่าแปดราหูลงทรัพย์โอ้โหคนลัคนาราศีมีนช่วงนี้อาจจะแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้จ่ายเงินเยอะอะไรประมาณนี้ได้ไหมได้เนาะทำงานวิ่งนู่นวิ่งนี่ต่างๆนานามีเกณฑ์อยู่ในเรือนวินาศด้วยใช่ไหมก็เลยแบบว่าอ่ะถ้าคุณจะถูกหวยคุณก็อาจจะต้องลงมือกระทำอะไรประมาณนี้ได้ไหมได้แต่หกเป็นปะตรงนี้เนาะก็ต้องระวังนิดหนึ่งอ่ะคนลัคนาราศีอะไรลัคนาราศีเอ่อ อันนี้ละกันเมื่อกี้ไปหมดแล้วเนาะก็มาลัคนาราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์อยู่ปุตตะอาจารย์ไปกระตุ้นปุตตะปุตตะแปลว่าอะไรแปลว่าบริวารพรุ่งนี้ฉันวุ่นวายกับบริวารบริวารเรื่องอะไรบริวารเรื่องของอาทิตย์เรื่องของการงานนะบริวารบริวารอาจจะเอาการงานมาให้คุณทำแบบนี้แล้วก็ดาวเกตก็อยู่ในเรือนของปัตตนิด้วยฉะนั้นพรุ่งนี้อาจจะมีเรื่องที่แบบว่าต้องทำงานด่วนได้ไหมได้จะต่างจากคนลัคนาราศีกรกฎนะกรกฎนี่อาจจะมีงานด่วนแต่เป็นงานด่วนที่แบบวิ่งไปไกลแต่คนลัคนาราศีสิงห์อาจจะแบบมีงานด่วนเข้ามาจริงแต่เป็นงานด่วนที่แบบว่าเนี่ยก็นั่งทำอยู่กับที่อ่ะเดี๋ยวก็มีคนประเคนมาให้ประมาณนี้ได้ไหมได้คนลัคนาราศีกันล่ะพรุ่งนี้จันทร์อยู่ในเรือนของพันธุถูกไหมอยู่ในเรือนของพันธุพันธุฉันขวนขวายหาอ่าขวนขวายหาหรือว่าเป็นงานบ้านอ่าทำงานบ้านได้ไหมจัดการนู่นจัดการนี่เก็บของนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็มีเกตอยู่ในเรือนของอลิใช่ไหมแล้วก็มีมรณะทั้งยวงสามดวงนี้แล้วมีอาทิตย์อยู่ในเรือนของกัมมะโอ้ก็น่าจะมีเรื่องที่จะต้องทำนู่นทำนี่ต่างๆนานาเหมือนกันเนาะอาจจะแบบว่าโอ๊ยฉันจะต้องจัดการเรื่องที่บ้านฉันจะต้องจัดการงานให้มันเคลียร์ให้จบเพราะพฤหัสละใช่ไหมเดี๋ยวมันจะศุกร์ละเดี๋ยวมันจะต้องหยุดอีกละอะไรประมาณนี้คนลัคนาราศีกันก็เลยแบบว่าเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้จบอะไรประมาณนี้แล้วก็มีอุปสรรควิ่งเข้ามาประมาณนี้ด้วยดาวเกตแล้วก็อาจจะแบบว่าดูป่วยๆนิดหนึ่งนะอ่ะลัคนาราศีตุลล่ะลัคนาราศีตุลพรุ่งนี้จันทร์ไปอยู่ในเรือนของสหัชชะคนรอบข้างเพราะนั้นก็มีเรื่องของคนรอบข้างนั่นแหละคนรอบข้างทำไมคนรอบข้างก็เป็นโยกเขาเล็งเข้าไปหาดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนของสุภะใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นคนรอบข้างอ่านำสิ่งที่ดีๆมาให้เออถือว่าอาจจะ มีคนรอบข้างมาบอกหวยเอออย่างนี้โอเคป่ะก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะเพราะว่าบางทีแบบว่าฉันไม่รู้จะซื้ออะไรคนลัคนาราศีตุลไม่รู้จะซื้ออะไรฉันก็ไปแอบฟังคนข้างบ้านอ่าไปแอบฟังคนนู้นคนนี้เนาะไปแอบฟังดาวจันทร์เขาคุยกันอ๋อ เนาะไปแอบฟังปุตตะที่เป็นเกตเนาะอ๋อซื้อเลยซื้อเลยอ่าแบบนี้เนาะหกแปดศูนย์ก็อยู่ในเรือนของปัตตนิอ่าถือว่าดาวพวกนี้ดีอยู่ถูกปะเพราะนั้นอ่าราศีตุลเองก็อาจจะแบบว่าฟังเขามาแล้วไปซื้อต่ออ่าอย่างนี้ได้ไหมได้เนาะแล้วราศีพิจิกล่ะแล้วราศีราศีพิจิกบอกว่าอยู่ในกระดุมพระกระดุมพระนี่ถือเมื่อกี้ถือว่าดีใช่ป่ะเพราะว่าจันทร์มากระตุ้นในเรื่องของการเงินใช่ไหมครับทีนี้กระตุ้นเรื่องของการเงินจริงแต่ไปดูดาวศุกร์สิครับดาวศุกร์ไปตกอยู่ในเรือนของอริดาวอาทิตย์ไปตกอยู่ในเรือนของมรณะดาวเกตไปตกอยู่ในเรือนของพันธุใช่ไหมอ่าอาจจะเป็นการเงินการเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาค้าขายเนาะคนลัคนาราศีพิจิกอาจจะแบบว่าฉันไม่ฉันไม่ขายเออฉันไม่ซื้อหวยแล้วฉันฉันรับหวยแทนก็แล้วกันเออ อะไรประมาณนี้ดีไหมประมาณนี้เนาะอืมเพราะว่าเกตเป็นพันธุเจ็ดเป็นสหัชชะเออแต่ก็เหนื่อยถ้าถ้านั่งรับหวยเนาะก็เหนื่อยโอ้ยไม่ได้ตัวนี้มันอั้นตัวนู้นมันอั้นตัวนี้มันอั้นโอ้ยมึงอย่าซื้อเลยอ่าเนาะคนลัคนาราศีพิจิกก็จะวีนแตกอืมเนาะเพราะนั้นเออมึงก็ซื้อๆไปเถอะนะประมาณนั้นนะครับผมอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นนี่คือลัคนาราศีต่างๆอู้วันนี้เราอธิบายแบบว่า เนาะใครชอบฟังแบบนี้เนาะ <laughs> กดไลค์กดแชร์ด้วย <laughs> อ่ะแต่ทีนี้เนี่ยเวลาที่ออกจริงๆเนี่ยพอเราจับนวางออกมาเนี่ยเวลาที่ออกเนี่ยนวางของดาวจันทร์เนี่ยนะครับ สิบสี่จุดสี่สาม จนถึง สิบหกจุดสี่สาม เนี่ยมันไปตกอยู่ในราศีกุม อ่าพอมันไปตกอยู่ราศีกุมแสดงว่าอะไรเวลาที่ออกจริงๆนะก็คือประมาณสักสามโมงถึงสี่โมงเนี่ย คนลัคนาราศีกุมมันไปกระตุ้นตนุลาภะ จันทร์จันทร์ตัวใหญ่อยู่ในเรือนลาภะจันทร์ทั้งวันอยู่ในเรือนลาภะอ่ะอธิบายอย่างนี้กันจันทร์ทั้งวันอยู่ในเรือนลาภะแต่จันทร์เวลาออกไปอยู่ตนุอ่าไปกระตุ้นตัวคุณเลยใช่ไหมถือว่าโอเคป่ะ ถือว่าโอเคนะเนี่ยเนาะถือว่าโอเคนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราใส่เข้าไปก่อนเนาะพออย่างนี้ปุ๊บอ่าเวลาที่ออกไปกระตุ้นวินาศของคนลัคนาราศีมีนไปกระตุ้นลาภะของคนลัคนาราศีเมษไปกระตุ้นกัมมะนะเวลาที่ออกนะตอนสี่โมงนะครับตอนสี่โมงระวังระวังของดาวจันทร์มันไปกระตุ้นกัมมะการกระทำของคนราศีพฤษภไปกระตุ้นสุภะของคนลัคนาราศีเมถุนไปกระตุ้นมรณะของคนลัคนาราศีกรกฎไปกระตุ้นปัตตนิของคนลัคนาราศีสิงห์ไปกระตุ้นเรือนอลิของคนลัคนาราศีกันไปกระตุ้นเรือนปุตตะของคนลัคนาราศีตุลไปกระตุ้นเรือนพันธุของคนลัคนาราศีพิจิกไปกระตุ้นเรือนสะชะของคนลัคนาราศีธนูและไปกระตุ้นการเงินกระดุมพระของคนลัคนาราศีมังกรพอเราไล่ไปปุ๊บเราก็จะเห็น เครื่องหมายบวกว่าอ่าเวลาที่ออกเนี่ยสี่โมงเนี่ยนะมันไปกระตุ้นเรือนตนุไปกระตุ้นแสดงว่าลาภะตนุอุ้ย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 เนาะ ลัคนากุมเข้ารอบเลยวินนะลัคนาราศีเมื่อกี้บอกกัมมะใช่ป่ะแต่มันวินาศอ่าแต่เวลาออกสี่โมงมันวินาศเพราะนั้นจะซื้อไหมอ่ะอ่านะลัคนาราศีเมษสุภาความสุขความเจริญแล้วในเวลาสี่โมงความสุขความเจริญของคุณคือลาภะลาภผล อุ้ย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 อ่าเนาะอ่าเนาะมรณะล่ะมรณะของคนลัคนาราศีพฤษภตอนนั้นคือกัมมะโอ้โหมรณะเรื่องการงานเนาะสี่โมงฉันวุ่นวายเรื่องการงานละอ่าคนลัคนาราศีเมถุนปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนทำให้ฉันรู้สึกเรามีความสุขความเจริญผัวคุณต้องถูกหวยเมียต้องถูกหวยเพราะนั้นฝากผัวฝากเมียซื้ออืมนะประมาณนี้ฝากเจ้านายซื้อปัตตนิคู่ของหุ้นส่วนได้ไหมได้กรกฎละมรณะอลิอลิแล้วมรณะอีก ไปต่อที่ลัคนาราศีกันปุตตะปัตตนิอาบริวารแบบไหนบริวารแบบไหนที่จะเอาลาภมาให้เราได้เออบริวารที่เป็นสามีภรรยาบริวารที่เป็นคู่ของปัตตนิคู่ของและหุ้นส่วนเพราะนั้นเหมือนอันนี้เลยคล้ายๆอันนี้แหละแต่ไม่แรงเท่าอ่าเนาะพอได้อยู่พอได้อยู่พันธุอลิโอ้โหขวนขวายหาแต่มันมีอุปสรรคในช่วงสี่โมงเย็น ถูกปะคนลัคนาราศีกันคนลัคนาราศีตุลละสหัชชะปุตตะอ่ะให้เพื่อนคนรอบข้างซื้อปุตตะปีเกตเข้ามาด้วยอ่า อ่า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 อืมเนาะ ลัคนาราศีพิจิกอ่ากระดุมพระการเงินแต่เป็นพันธุฉันขวนขวายหาเนาะการเงินที่ฉันขวนขวายหาอ่ะก็ก็ ก็พอได้อยู่อืมก็แปลความก็เข้าข้างตัวเองการเงินที่ฉันขวนขวายหาเนาะเหมือนความรักที่ฉันไขว่คว้าอ่าประมาณนั้นเนาะตีความประมาณนี้เลยเนาะอืมนั่นแหละ แต่ระวังนะสุขมันก็สุขมันก็อยู่ในเรือนอริหนึ่งก็อยู่ในเรือนอันนี้เนาะเพราะฉะนั้นบางทีเข้าข้างตัวเองพันธุพันธุคือฉันขวนขวายหาเออเนาะไปดูเลขที่บ้านเออไปดูเลขบ้านซื้อเลขบ้านไหมกระดุมพระพันธุเออ เลขบ้านดีไหมอ่าเนาะตนุสาชะอ่าคนลัคนาราศีธนูตนุอ่ากระตุ้นตัวเองแต่ไปตรงกับสาชะเฮ้ยตอนนั้นคิดว่าตัวเองได้แต่กลายเป็นหวยไปออกที่เพื่อนเว้ยอืม วันนั้นไปหุ้นกับเพื่อนอืมโอเคนะใช่ปะอ่ะคนลัคนาราศีมังกรล่ะคนลัคนาราศีมังกรตอนนั้นวินาศวินาศเรื่องอะไรวินาศเรื่องการเงินอีเนี่ยมึงไม่ต้องซื้อ <laughs> โอเคปะอืมเนาะอธิบายแบบนี้โอ้โห อาจารย์ค่ะอาจารย์อธิบายจนแบบหนูแตกฉานเลิกเล่นหวยค่ะอืมนะประมาณนี้แล้วดูอั้นสิครับ อันปองอันแม่มึงมาอย่างอืมเนาะเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สี่สี่เก้าห้าเจ็ดสองแปดห้าสองห้าแปดเก้าสองห้าสามห้าเจ็ดสองห้าศูนย์นะสองเก้าห้าบาทละสองเก้าเออสามตัวตัวตัวเนี่ยห้าสองตัวห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้ามาอีกแล้วอืมศูนย์สี่อ่า ปิงปองปิงปองสี่หกเนาะแม่พึ่งใช่ไหมแปดเก้าสองห้าศูนย์สี่โอ้โห เมื่อเมื่อเมื่อเช้าจับไพ่องค์แม่จิมิได้เบอร์นี้ ได้เบอร์นี้นะครับผม ได้เบอร์นี้ อ่าหนึ่งเจ็ดเดอะสตาร์นะครับแล้วที่ผมเคยใบ้ไว้ตึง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  อืมที่ผมเคยใบ้ไว้ นะคลิปเดิมผมยังยืนยันนะจะไม่ใบ้เพิ่มละจะไม่ใบ้เพิ่มละเพราะว่าแต่ก่อนที่แล้วมาผมจะใบ้ทีหลังแต่เมื่อมันมีหวยออนไลน์แล้วเราสามารถซื้อได้ก็จะรีบทำให้ก่อนเลยเผื่อที่จะได้ไปซื้อหวยที่ไม่ล็อกเนาะเพราะนั้นก็มองตามลักษณะของดวงดาว มันออกดาวจร มันออกดาวจรมาหลายรอบแล้วแหละนะเพราะฉะนั้นก็เอาดาวจรเนี่ยสองอยู่กับใครสองอยู่กับเจ็ดก็สองอยู่กับเจ็ดนี่แหละเนาะเออสองอยู่กับเจ็ดแต่อยู่ในเรือนแปดอ่ะถ้าไม่ออกตัวนี้ก็ออกนี้ได้ไหม ได้ไหมได้หรือถ้าสองอยู่กับเจ็ด สองไม่มาเจ็ดอยู่ตัวเดียวแล้วศูนย์มาทุกงวดเอาศูนย์เจ็ดอืมโอเคป่ะเอาประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เมื่อกี้องค์แม่จิมิใช่ไหมองค์แม่จิมิให้ไพ่มาตะกี้นี้ใช่ป่ะว่าเป็นหนึ่งเจ็ดใช่ป่ะเออเราก็เราก็ไล่หนึ่งเจ็ดด้วยก็ได้ดีป่ะไล่เจ็ด อ่าเราไล่เจ็ดไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเราไล่เจ็ดแล้วเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเพิ่งย้ายวันนี้ดาวอาทิตย์เพิ่งย้ายวันนี้เพราะนั้น เอาแค่นี้พอหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสองแปด โอเคป่ะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรสองเก้าซื้อไม่ได้รู้สึกสองเก้าซื้อได้ป่าวะ เออสองเก้าไม่ได้อันนี่ว่ะ นะเจ็ดสองแปดเจ็ดสองแปดรู้ใช่ป่ะเลขใครอ่ารู้ใช่ไหมเลขใครเพราะนั้นก็ก็ซื้อเนี่ยนะซื้อตรงนี้แหละนะครับโอเคขอให้มีโชคลาภกันนะครับเนาะชอบก็กดไลค์กดแชร์กันให้หน่อยนะให้กูนี่แหละนะครับไม่ต้องให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ